สวัสดีครับพบกับผมมาเฟกเกอร์กันนะครับ วันนี้เรากลับ มาในแมพ Generic roleplay อีกเช่นเคย และผม ก็จะมาบอกว่าผมเปิดเซิร์ฟส่วนตัวไว้ด้วย อ๋อใช่ก็นี่เซิร์ฟส่วนตัวอยู่แล้วเปล่าวะเออ นั่นแหละ และ ผมได้ทำการ generate link เอาไว้สำหรับคนที่ อยากจะเข้าเซิร์ฟส่วนตัวของผม แล้วก็เราชาวไทยทุกท่าน ทุกคนเลยนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งในหมู่บ้านของผมได้เลยนะครับ แล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ด้านล่างนะครับ และวิธีการเข้าเราตัดเข้าไปสู่ การเข้ากันเลยดีกว่าครับผม อย่างแรกที่เราจะเข้ามาในเซิร์ฟส่วนตัวของผม กรุณากดลิงก์ในนั้นก่อนนะครับพอเข้ามาในลิงก์เข้ามาที่ตัวเกมปุ๊บ เลื่อนลงมาข้างล่างเจอกับคำว่าเซิร์ฟเวอร์ใช่เซิร์ฟเวอร์และ พอกดเข้ามาปุ๊บ อันนี้มาบอกอยู่แล้วว่าฟรีเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมครับ และก็จะเจอเซิร์ฟผมที่หน้าตาแบบนี้ ใช่ และ ขอจบเพียงเท่านี้เลยนะครับ ถ้าชอบ ก็กดไลค์กดแชร์ ถ้าชอบมากๆกด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้สำหรับผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย